นะครับนะเคยมีเหมือนกันนะฮะ
เมื่อวานเป็น
ส่วนท่านอื่นๆนะ
บางที
ป้าใช่
ครับผม
ถามผมเอ๊ะคุณต้องวันนี้ทำไมอากาศมันมัวๆนะครับที่ไหนได้ลืมแว่น
ออโต้ น้องครับผม
เอาใช่
นะฮะ ครับเดี๋ยวสักครู่นะครับเพราะว่าช่วงเช้าๆมันอาจจะเป็นฮีเตอร์สักนิดนึง
ตามสกัดแบบนะครับผมพี่สันเราก็โอ้โห ส่วนคนนั้นรู้สึกว่ายังแข็งๆนะฮะคนนั้น
ไม่รู้แฮงอะไรดูอาการก่อนเนี่ย
โอ้มองไม่เห็นข้างหลังครับผม
ยังดีอยู่ครับผม
อันนี้โฉมหน้าคนเสียไพ่
ครับเป็นไงบ้างฮะเมื่อคืนนะฮะ ถึงกันกี่โมงเอ่ยอยู่ถึงกันกี่โมง
บอลบอกจำเวลาไม่ได้
<laughs> จำเวลาไม่ได้รู้แต่ว่า มันสว่างคาตา <laughs> นะฮะออนเซ็นนะฮะออนเซ็นเมื่อคืนเป็นไงบ้างครับ
เลิศมาก
ออนเซ็นนะฮะเลิศมากนะฮะเรียกว่า นี่ถ้าเกิดทำนะทำแบบ เป็นคล้ายๆ walk rally ใครได้แช่ครบทุกบ่อนี่นะฮะน่าจะมีของรางวัลให้นะ
บางอันก็หล่อบางอันก็ร้อนเกิน
เรียกว่าโอ้กว่าจะแช่ครบทุกบ่อได้
ไม่กล้าแช่ไอ้บ่อที่เป็นหลังคาเลยอะมันร้อน
นะฮะ ขั้นต่ำต้องมี1 ชั่วโมง
เอออ๋อใช่ใช่ที่มันเล็กๆที่มีหลังคาร้อน
นะฮะขั้นต่ำต้องมี1 ชั่วโมง
แกะลงไปหน่อยหนึ่งอุ้ยไม่ไหว
นะฮะ ไอ้บ่อโหดสุดนั่นที่มีหลังคาใช่ไหมฮะ43หรือ45ฮะ
เอเอาบ่อที่ถัด
น่าจะมากกว่า 43
43ใช่ไหม
บ่อที่ถัดจากมุงหลังคานะโคตรร้อนเหมือนกัน
นะครับ นะฮะ43องศานะครับลงไปที่โอ้โหนะครับ
แต่ดีว่ามันมีหลายระดับไงมีร้อนมาก
ใช่ไม่มีหลายระดับ
นะฮะ
ร้อนน้อย
ใช่
ไอ้ที่ตัวข้างล่างนะครับรอบนี้โชคดีนะฮะที่ผมเข้าไปเนี่ยนะครับโชคดีไอ้ห้องที่เป็นสระน้ำเนี่ยเขาปิดไปแล้วสงสัยจะมีคนเดินพลาดลงไปบ่อย
เออ
<laughs> มันจะมีไอ้ที่เป็นข้างล่างเขาปิดด้วยนะฮะรอบนี้ข้างล่างที่เป็นสระน้ำเขาปิดด้วย นะฮะเรียกว่าเวลาเข้าไปที่โรงแรมเนี้ยนะครับไม่เข้าใจเหมือนกันห้องผู้หญิงนะฮะเวลาเข้าไปแล้วมักจะมีเสียงหัวเราะกันคิกคักคิกคักไม่รู้หัวเราะอะไรกัน นะฮะ ไอ้ตรงที่มันจะมีบันไดเดินลงไปเนี่ยนะครับเธอไปนิดนึงนั่นคือห้องผู้หญิงละแล้วก็มีแค่ฉากกั้นขึ้นมานิดเดียวนะฮะมีฉากกั้นขึ้นมานิดเดียวนะครับไม่บางทีหมดความมั่นใจเอ๊ะฝั่งโน้นมองเห็นอะไรฝั่งนี้หรือเปล่าเนี่ยทำไมหัวเราะกันคิกคักคิกคัก
จะบอกว่ามันต่ำมากเลยนะ
เหรอ
ตรง
ใช่
กั้นต่ำมาก
ตะต่ำใช่ไหมฮะ
ใช่ตรงกั้นต่ำถ้าคนมาสูงอ่ะคือมึงเห็นแน่ <laughs> อะไรประมาณนั้น
พี่ก็เลยพยายามเอาเก้าอี้ปีนใช่ไหม
พี่อยากจะปีนขึ้นไปจังเลยอะ
นะครับแต่เป็นไงบ้างฮะพอเข้าไปแช่แล้วรู้สึกภูมิใจในความเป็นไทยบ้างไหมฮะ นะครับแต่ผมว่าจังหวะนั้นเนี่ยนะถึงแม้ว่าน้ำมันจะร้อนแต่อย่างอื่นมันก็ไม่พองนะ
พี่เต้เดี๋ยวเธอไปเซ็นซิโอเกสมะอ่ะ
นะครับทุกอย่างนี่มัน นะฮะทุกอย่างนี่มันนะครับเรียกว่ามันโดนความร้อนแล้วมันนะครับหดหายไปไหนหมดก็ไม่รู้นะครับบางครั้งนี่เราภูมิใจในตัวเองพอเข้ามานะครับห้องออนเซ็นนี่ไม่ต่างจากคนอื่นเลยพอกันเลย นะฮะ ก็คือออนเซ็นนี่สุดยอดมากนะครับหลับสบายกันดีนะฮะหลับสบายกันดี
รู้เรื่อง
นะครับยิ่งหมอนของเขานะฮะหมอนอันนี้เนี่ยนะครับเรียกว่าเป็นหมอนที่ดีมากคนญี่ปุ่นเขาชอบมากนะฮะเขาจะใส่พวกหลอดกาแฟไว้ข้างในนะครับบางที่เขาใส่พวก เม็ดถั่วเขียวนะครับแต่ถ้าเป็นฮอกไกโดเนี่ยที่นิยมถ้าเป็นทางแถบฟูรานโนหรือ ทางแถบยูบารินะตรงนั้นเขาจะใส่พวกกลีบดอกลาเวนเดอร์ นะกลีบดอกลาเวนเดอร์นะครับเรียกว่าพอนอนไปแล้วเนี่ยนะครับมันจะล็อกคอดีมากนะครับถ้าเกิดเป็นพวกหมอนที่เป็นพวกนุ่นอะไรพวกเนี้ยนะเวลานอนไปถ้าเกิดนุ่นมันนิ่มเกินไปมันล้าเนี่ยนะครับบางทีนอนไปแล้วมันจะปวดคอนะครับพลิกลงไปเนี่ยนะฮะคนนอนดิ้นแต่พวกเนี้ยนะหมอนพวกเนี้ยนะครับมันล็อกคอดีมาก นะครับถ้าเป็นทางแถบฟูรานโนเลยพวกนั้นจะเป็นกลีบดอกลาเวนเดอร์ นะครับนะก็ลาเวนเดอร์นี่ก็นะฮะ เรียกว่าช่วยในเรื่องของ relax ด้วยนะฮะหลับสบาย นะครับ นะฮะหมอนเมื่อคืนเนี่ยนะฮะเขาบอกว่ามันสามารถช่วยลดอาการกรนได้ นะฮะ
ใครกดบ้าง
ไม่รู้มันจริงหรือเปล่า
ใครกดเมื่อคืน
ไม่จริงอะ ไม่จริงอะ ผมว่าประสานเสียงกันทั้งห้องอะทั้งฟลอร์ แต่ก็บอกว่าพวกนี้มันช่วยลดอาการกรนได้นะครับเพราะว่านะครับบางทีเวลานอนเนี่ยนะครับเรานอนผิดท่านะมันทำให้หลอดลมเนี่ยมันตีบนะมันเลยเกิดอาการเสียงนะฮะแล้วพวกนี้มันล็อกคอนะฮะมันทำให้แบบว่า ท่านอนของเราเนี่ยนะครับตรงสุขลักษณะ นะครับนะฮะแต่เท่าที่สังเกตละ ผมว่าหมอนนี่น่าจะปรับปรุงใหม่นะ <laughs> ไม่น่าจะเอาอยู่ไม่น่าจะเอาอยู่ นะครับนะฮะโปรแกรมวันนี้นะครับที่เราจะไปจากตรงนี้เนี่ยนะครับไปที่บริเวณ Toya นะฮะทะเลสาบ Toya นะครับใช้เวลาประมาณ50 นาทีนะครับเดี๋ยวเราจะไปขึ้นภูเขาอุสุนะครับอุสุซังนะครับนะขึ้น ropeway ไปก่อนนะครับไปดู